ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ สักครู่นะครับ พนักงานเรามีคนชื่อจ่อยไหม
จ๋อย ไม่มีนะแก
ขออภัยด้วยนะครับไม่มีคนชื่อจ่อยครับ ครับสวัสดีครับ
แกวันก่อนนะก็มีคนโทรมาถามคนชื่อจ๋อยนี่เหมือนกันอะ ฉันว่าเฮ้ยนี่มันแปลกๆแล้วนะเนี่ย แกว่าไหม
จริงถ้าพูดเรื่องแปลกนะวันก่อนนะผมเห็นมีคนมาด้อมๆมองๆแบบเหมือนมองหาใครสักคนอยู่
ฉันว่าพูดถึงเรื่องแปลกๆพี่เจ๋งแปลกสุดคือวันก่อนฉันเข้าไปคุยแบบกับพี่เจ๋งใช่ปะแล้วเข้าไปในห้องอะพี่เจ๋งก็คือแบบจ้องแต่โทรศัพท์อะแกแล้วคือเขาอยู่ดีก็เดินหนีไปแปลกจริง
ธรรมดาคงจะโดนเรียกเก็บบัตรเครดิตไง
ฉันว่าพี่เจ๋งต้องมีความลับ กับพวกเราเชื่อได้
พี่เบนซ์ก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนกันเนี่ยไหนบอกเป็นคนธรรมะธรรมโมแบบนี้ไม่บาปเหรอ
บาปอะไรแกฉันใส่บาตรทุกวันนี่ก็เพิ่งใส่บาตรเลยนะเมื่อกี้
ไปใส่มาตอนไหน
อ่ะนี่ไงใส่บาตรออนไลน์หลวงพ่อท่านกำลังออนอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
สาธุด้วย
สาธุสาธุสาธุ
พอดีบ้านหลังเนี่ยผมได้มรดกจากคุณพ่อคุณแม่มาฮะ
ครับ
ผมคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะแต่จริงๆผมว่าแค่เปลี่ยนหลังคาก็น่าจะดูใหม่แล้วนะครับ
อืม อุ้ย อย่างนี้เราแนะนำให้ renovate ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับเพราะดูจากสภาพหน้างานแล้วเนี่ย มีการเสียหายของตัวอาคารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ผมว่าต้องปรึกษาน้องชายเพราะความเห็นของผมกับน้องอาจจะไม่ตรงกันนะไม่ผมกับน้องชายเนี่ยนะจะใช้เป็นที่พักอาศัย
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนในการเป็นโฮมออฟฟิศฮะ
ได้เลยครับทาง SCG HOME Experience นะครับมีบริการรับออกแบบปรับปรุงส่วนต่อเติมตรงนี้ให้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวทางเราจะติดต่อไปนะครับถ้าช้อปปิ้งสินค้าต่อเชิญด้านนี้เลยครับผมครับเชิญครับ
พี่เจงเป็นมีเอกสารแบบบ้านลูกค้าค่ะที่กำลังอนุมัติ เฮ้ยพี่เจงแต่ว่ามันแบบนี้ต้องแบบว่าเซ็นเออ อ้าว
เคสนี้นะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ทุกคนฟังก่อนมันก็เป็นเคส renovate เนาะแล้วก็ตอนนี้กระบวนการมาถึงแปลนบ้านแล้วล่ะหลักๆเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เจ๋งอธิบายให้น้องๆเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันทั้งหมดเนาะ
เมื่อเช้าหญิงเห็นพี่เจ๋งมาแล้วนะคะ สงสัยเข้าห้องน้ำค่ะ
เบนซ์
อ๋อ
มีอะไรเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรค่ะพี่ปุ่มขอโทษทีค่ะต่อได้เลยค่ะพี่ปุ่ม
หลักๆเคสเนี้ยพี่อยากให้ทุกคนแบบว่าทำเป็น solution ไปเลยเพื่อที่จะให้ดูแลลูกค้าเรียกว่าทั้งระบบเลย
อ่ะพี่มาแล้วพี่มาแล้วอ๋อ
อ่ะ
โทษทีโทษทีโทษที
โอเคงั้นพี่เจ๋งมาละ
แบบบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช
เดี๋ยว่พี่ดูแลเรื่องฟังก์ชันแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังเอง
โอเค
เออ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เจ๋งดูเรื่องของตัวฟังก์ชันแต่ละห้องนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวระยะเวลาหรือว่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวพี่จะต้องมีการเหมือนกับกำหนดอีกทีจากที่เข้าไปสำรวจหน้างานนะคะจะเห็นว่าตัวหลังคาค่ะมันเกิดการรั่วซึมเยอะสังเกตจากตัว
ต่อเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องไทม์ไลน์แล้วกันเนาะ พี่เจ๋งรับก่อนก็ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่สำคัญหรอกครับเชิญเลย ต่อเลยต่อเลยฮะ
เบนซ์
ค่ะค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรค่ะพี่ปุ๋มต่อโซลาร์เซลล์ได้เลยค่ะ
ไม่มีโซล่า
อ๋อ
พี่มองว่าบ้านของเขาน่าจะเป็นตัวสไตล์ modern เนาะ
อืมค่ะตามแบบแล้วเนี่ยหญิงขอเสนอเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบดีไหมคะอย่าง
อืม
Extra Modern เนี่ยก็มีความเรียบแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นเซรามิก
เออ เออก็ได้ก็ได้
ด้วยเหมือนกันก็ดีนะตอบโจทย์แล้วก็หญิงคิดว่าอยากจะเพิ่มเติมเรื่องของระบบ Active Airflow เข้าไปด้วยค่ะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของระบายอากาศทำให้อากาศภายในเนี่ยหมุนเวียน
อืม ลูกค้า work from home ไงต้องอยู่บ้านทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเอาอากาศดีๆเข้าบ้านโอ
ใช
ทุ่กคนเป็นนัดลูกค้าให้แล้วนะที่เราจะ
เค
จ้ะ
present เขาเรื่องแบบ
อ่าโอเคโอเค
ใช่
ทุกคนรู้แล้วใช่ปะ
เหลือพี่เจ๋งอะดีพี่ปุ๋มเบนโทรก็ไม่รับไลน์ก็ไม่ตอบติดต่อไม่ได้เลย
อืม หลังๆหญิงว่าพี่เจ๋งแปลกๆนะไม่ค่อยมีเวลาเลยอะ
จริงไม่อยากจะเมา
งั้นไม่ต้องเมาส์
ขอเมานิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยพอพอแล้วพอแล้วพูดออกมาเลยอะไรอยากจะฟังแล้วเนี่ย
จริงดิ
ที่พี่เจ๋งเขาแปลกๆไปอะเป็นว่าเขาติดหนี้พนันบอลชัวร์
เอออืมอืม เฮ้ยไม่ใช่อ่ะพี่ว่าไม่ใช่คือหลังๆมันไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็หน้าโลยๆอย่างเงี้ยเราว่าต้องเลิกกับแฟนมาแน่นอนผู้หญิงที่บอกว่าอยากจะเลิกไม่ได้เลิกอ่ะ เราว่าต้องเรื่องนี้แน่
พอเลยพี่เจ๋งอยู่กับเรามาตั้งนานนะเว้ยทำไมมองเขาแบบเนี้ย
อืม
ความจริงอ่ะพี่เจ๋งน่าจะติดยา
อืม
ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช
ไปไหนมาฟังกันก่อน
่
กระท่อมปลดล็อกแล้วนะเว้ย น้ำหรือใบ น้ำชัวร์ดูเพอๆนะ
โอ้ยยังไงดีเนี่ย พี่ปุ๋มทำไงดียังติดต่อพี่เจ๋งไม่ได้เลยแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วใช่
สรุปแล้วไม่เจอ
โอ้ย โทรก็ไม่รับอ่ะเอาไงดี
งั้น present กันไปก่อนดีกว่าแล้วรอมาอีกทีหนึ่ง
โอเคปะ
จากโจทย์ที่ได้รับนะคะเราได้มีการออกแบบผังชั้นหนึ่งนะคะออกเป็น2โซนโซนแรกก็คือเป็นโซนที่เป็นส่วนของตัวพักอาศัยค่ะแล้วก็โซนที่2นะคะจะเป็นโซนของส่วนทำงานหรือว่าเป็นโฮมออฟฟิศนะคะตรงช่องแสงต่างๆพวกนี้ค่ะเรามีการออกแบบให้สามารถมองหรือว่าเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนรอบๆข้างได้ค่ะ
โอ้ยทำใหม่หมดขนาดเนี้ยขายทิ้งนะแล้วไปซื้อที่ใหม่อ่ะคุ้มกว่าปะก็บ้านมันก็มีความทรงจำอยู่ไงตอนที่เราอยู่กันตอนเด็กๆอ่ะเอาจริงนะ พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วอ่ะ ทุบทิ้งขนาดเนี้ยความทรงจำจะเหลืออะไรอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วขายทิ้งซื้อใหม่ก็จบ
เสียงยังไม่มาอีกเหรอ
ไม่รู้เลยพี่คุณลูกค้าคะทางเรายังมีแบบภายนอกให้ชมอีกนะคะรอชมก่อนนะคะ
ไม่ดูมันแล้ว ผมขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ ไว้ถ้าผมตัดสินใจยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับมาอีกทีนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
เจ๋งแม่งหายไปไหนวะ งานการไม่เดินต้องมารอคนคนเดียว เจ๋ง